เฮ้ยเกลดูดิเกมลากเส้น
ฮาร์เปอร์แกทำอะไรกับทีวีวะ
ไม่ได้ทำอะไรสักหน่อยแต่ทำน้ำหกไปเมื่อกี้นี้สงสัยจะพังซะแล้ว
ที่แน่ๆก่อนฉันออกไปยังไม่เป็นแบบนี้เลย
ไม่ใช่ความผิดฉันซะหน่อยเกิดมาฉันยังไม่เคยไปโรงเรียนเลย
ขึ้นรถได้ บาบาบู เฮ้ย มีคนอ้วกบนฟ้าว่ะ
ตอนนี้ทุกคนอยู่ที่นี่ที่ร้านเหล้าของลุงสเตอร์บี้ เพื่อมารอกินฟรีที่งานเปิดตัวร้าน แล้วก็พาพวกเด็กๆมาด้วยจะได้มาลูบขาของลุงสเตอร์บี้ที่ขาดตอนไปรบที่เวียดนาม
ไอ้บาบาบู
มีผู้รอดชีวิตครับ แล้วผมก็เพิ่งฉี่ราดด้วย ไอ้
บาบาบู งบทำหนังไม่พอที่จะถ่ายภาพเคลื่อนไหวเลยเป็นแบบนี้ เอาไอ้คนโดนกัดตูดออกไปสิ แล้วพระเยซูก็ถามว่าเจ้ามีชื่อว่าอะไร เขาก็ตอบว่าไม่รู้เหมือนกัน อีกแป๊บเขาก็บอกว่าเราคือเลจีออง แล้วจะมาจัดหนักคุณ
I'll whoop ass on you.
มาจากไบเบิลสินะ มาจากสักบทแหละ สวัสดีครับ ท่านต้องไม่เชื่อแน่ๆแต่มีกบอยู่ในกางเกง นี่ครับท่านอ่านตรงนี้
Gooba gabba gooba, gooba gabba, gabba gooba gabba gooba gee. Jibba jabba jibba gabba, gibba gabba goo, gabba jibba jabba goo.
ท่านต้องไม่ชอบข่าวนี้แน่ เราเสียทหารดีๆไปเยอะเลย
ส่งพวกเขาไปรวมตัวที่แม่น้ำโทมาโระ
เดี๋ยวนี้เลย เราจะเสียทหารดีๆไปอีกไม่ได้
Equal rights for everyone, I only vote pro-choice. Let's play midnight basketball, the poor must have a voice. Empty your prisons and let them go. They are just
What? What the fuck?